มันสวนกันบ่ได้ติ
มันบ่
บ่ได้ติ
ได้
โควิดดอกสองคัน
นี่คือทางที่จะเข้านะคะ
นี่ล่ะหม่องเฮาเนี่ย ที่ว่าเฮาย่างเข้ามา
เออ บัดนี้แท้มันจังซี่เนาะ สองทางก็สิเป็นจังซี่ค่ะ ทางเข้าวัดสิริพร จะมีพญานาคองค์สีขาวเป็นพญานาคคู่แฝดนะคะ พญานาค
ชาโร่ ชาโร่
ที่เป็นทั้งสอง
ว่าบุญต่อไปใต้บุญ จอดตั้งจอด
สวยงามเลยค่ะ
แถวนี้สิมีแต่พญานาคขึ้น
พญานาคเยอะเลย
พญานาค
บริวารเพิ่น
สองฝั่งทางเลยค่ะ พญานาคตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่สร้างไว้หมดเงินหน่อยเด้อ เป็นล้าน
โอ้ มีเงินหลาย
โอ้ย ว่าสิอึดเงินหลาย
ช่วงเขาเฮ็ดเราก็ถืกเลขบ่แม่นน้อยเนาะ
แม่น
ต้องถืกเลข
ถืกลอตเตอรี่ที่เราเป็น
จ้าสิดี
พญานาค ทางเข้านะคะ นี่คือเป็นหน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่ยาวเลย
เสียที่ที่เป็นทางหลัง โอ้ ทางหลัง
ยังลงยากเลยไป
ออกทางไหน ออกทางขวาคือทางซ้าย
ออกไปทางเก่าเฮาไป ทางไหน
เธอตั้งเด้อ อ้อม เธอตั้งเด้อ
หนองหานเนาะ
ไปหนองหานติบัดนี้ ไปหนองหานเลยเนาะ นี่คือทางออกหรือว่าทางเข้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ ยาวมากเลย สองฝากฝั่งนะคะ เป็นพญานาคคู่ สวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆ เลย ยอด แต่ว่ารถที่มันต้องแอบกัน
ทางออกวัดป่าสว่างธรรม
นี่คือวัดป่าสว่างธรรมเด้ ยาวคักค่ะพี่น้อง อุ้ย ยึกยักยึกยัก เพิ่นเฮ็ดงามคักอีหลี นี่คือทางหาง โชคดี บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวชมวัดสิริพรอำไพพงษ์นะคะ มื้อนี้เพื่อนๆ พามาชมวัดสิริพรค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ทางด้านหลังเลยนะครับ เดินด้านในเลยครับ ดอกไม้ครับ เชิญด้านในเลยครับ
บรรยากาศที่วัดก็จะเป็นเงียบๆ นะคะ วันนี้สิริพรไม่อยู่นะคะ อยู่แต่ลูก ชมความสวยงาม
เจอทั้งสองดอกเลยครับ
วันนี้นะคะ ศิริพรไม่อยู่นะคะ ก็เลยเงียบจังเลย
มื้อนี้นั่งก็บ่อยู่ เมื่อก่อนนี่เว้ากัน เว้ากันอยู่บัดโทรมาสายทุ่ม พออยู่กรุงเทพฯ ที่แกมันไปอีหยังไวๆ แท้ ขึ้นเครื่องไป อันผู้ใดบ่ตายพี่น้องเวียดนะ ได้ไป เมื่อใดบ่ถึงมา เมื่อใดบ่ถึงมา ท่านมาอยู่ ว่าผู้ใดมาต้องการรับความเป็นว่าอยู่กับเราอยู่กับเราบ่มา ประมาณนี้ แต่ว่ามื้อนี้
เย็นจังเลย เย็นสบายไม่อยากออกไปเลย
บรรยากาศสวยงามนะคะ
โทรมาถามแม่แต่วันนี้ได้อยู่บ่ โทรมาถามแม่ก่อนก็ได้
วัดศิริพรอำไพพงษ์นะคะ สาธุ สาธุด้วยกันจ้า ได้ถ่ายภาพนิ่งนะ ภาพนิ่งก็ได้ถ่าย
ถ่ายเอาแต่นะ
บรรยากาศสวยงามมาก
ฉันบ่ได้ถ่าย มันมีแต่เสื้อสีเหลือง
เออ นุ่งคนนี้เว้ย
เสื้อสีเหลืองทั้งวัน หลายภาพเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียใจ 200